สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องชาวอีสานบ้านเรานะครับ สู่คู่สู่คนครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ วันนี้นะครับ ไปธุระมานะครับ เร่งด่วนแล้วครับ หิวข้าวพี่น้องครับ เมนูง่ายๆครับ มาม่าครับ มาม่าดีที่สุดครับ นี่ครับ อร่อยครับ ยามหิวๆนะครับ ใส่ไข่นี้ครับ กะเพราบ้านนะครับ กะเพราบ้าน ไข่สองฟอง มาม่าสองห่อครับ วันนี้ครับสดร้อนๆครับ หลังเลิกงานครับ ไปธุระมานะครับ ไม่มีเวลาแล้ว ง่วงนอนแล้วครับ พี่น้องต้องการพักผ่อนแล้ว กินง่ายๆครับ เอาแบบง่ายๆ แบบบุฟเฟ่ต์นะครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับ อีสานบ้านเรานะครับ มีโอกาสนะครับ พี่น้องครับ ไปเที่ยวนครพนมครับ ออกพรรษานี้นะครับ ไปเที่ยวนครพนมครับ ไปดูไหลเรือไฟครับ ไปไหว้พระธาตุพนมครับ ไปขอโชคขอลาภกับองค์พญาศรีสัตนคราชครับ ท่านให้โชคให้ลาภครับ ใกล้วันที่ 16 แล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ 11 วันที่ 10 12 ครับ อีก 3-4 วันครับ เศรษฐีคนใหม่ก็จะเกิดขึ้นอีกแล้ว ณ ประเทศไทยนะครับ นี่ครับ ไปไหว้ขอโชคขอลาภจากท่านนะครับ ท่านให้โชคให้ลาภนะครับ ไปเบิ่งนครพนมพี่น้อง ชมทิวทัศน์ที่สวยงามครับ สองฝั่งโขงนะครับ วัฒนธรรมหลากหลายครับ เรณูภูไทนะครับ เรือไฟโสภา งามตาสองฝั่งโขงนะครับ มีโอกาสนะครับ ไปเที่ยวไปชมนะครับ กินอาหารอร่อยๆครับพี่น้อง กินปลาน้ำโขงครับ เนื้ออ่อน ต้มยำปลาน้ำโขงครับ อร่อยที่สุดครับที่นครพนมพี่น้องครับ มีโอกาสไปเที่ยวครับ วันนี้วันเกิดครับ อาหารง่ายๆครับ <laughs> มาม่าครับ ตังออกด้วยนะครับ วันเกิดด้วย โอ้โหครับ อาหารง่ายสุดครับ นี่แหละครับ เค้กวันเกิดครับ มาม่าต้มยำครับ น้ำข้นนะครับ อร่อยที่สุดครับนี่ Happy birthday to you นะครับ ไม่หรูหรานะครับ ไม่ฟุ่มเฟือยนะครับ เก็บออมรอมริบนะครับ ยุคนี้ครับ ยุคโควิดครับ ยุคโควิด มีโอกาสนะครับ หลังโควิดซานะครับ กลับไปเยี่ยมมาตุภูมินะครับ อีสานบ้านเราพี่น้องครับ ไปเบิ่งนครพนมครับ ไปเที่ยวนครพนมครับ กลับไปเยี่ยมพ่อแม่ครับ บุปการีนะครับ หลังโควิดซานะครับ ช่วงนี้ครับ เริ่มซาลงแล้ว แต่ต่างประเทศครับ ยอดทะลุเลยครับ โอ้โห น่ากลัวครับ ติดตามครับ ต้มมาม่า วันนี้ต้มมาม่า Happy Birthday to you แก้วพี่น้องแก้ว ครับ เค้กวันเกิดครับ เค้กวันเกิด Happy Birthday to you จวดทวดพี่น้องจวด นี่ครับ วิถีอีสานพี่น้องเอ้ยครับ หากินในเมืองกรุงนะครับ พัดถิ่นหากินในเมืองกรุงนะครับ ในเมืองกรุงในต่างประเทศนอกประเทศนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ทั่วโลกทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ มาม่าเป็นอาหารเสริมนะครับ เป็นอาหารหลักนะครับ ยามฉุกเฉินนะครับ ยามมีภัยแล้งอุทกภัยนะครับ เป็นอาหารแห้งนะครับ ดีมากๆเลยครับนี่ครับ เด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบครับ ยามหิวครับ อร่อยหมดครับ มาม่านะครับ ช่วยได้ทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะยามเดือดร้อนนะครับ น้ำท่วมไฟไหม้คนยากคนจนนะครับ มาม่านี่เป็นอาหารหลักเลยคืออาหารแห้งนะครับ ต้มมาม่าครับวันนี้ครับง่ายๆครับ สุดๆพี่น้องสุดๆครับ รับรองครับเด็ดสุดๆ นี่ครับ เอาไข่ลงไป2 ฟองนะครับ นี่จะเป็นไข่ที่แบบว่า ลวกสุกๆเลยครับเนี่ย ชอบสุกก็ลวกนานหน่อยครับเนี่ย มาม่ายังไม่ลงเลยครับนี่เอาไข่ลงไปก่อนครับ นี่ครับมาม่าลงทีหลังครับพริกถ้าใครชอบก็ หั่นลงไปเลยนะครับ ชอบความซีดซัดนะครับ เติมความเผ็ดร้อนด้วยกะเพราบ้านครับ รับรองครับ แซ่บเหลือหลายพี่น้องเอ้ยครับแค่นี้ก็อยู่ท้องแล้วครับ นี่ไม่ต้องหรูหราครับ ไม่ต้อง กินอาหารหรูหรานะครับ ประหยัดนะครับ ช่วงนี้ครับ ช่วงโควิดครับ ช่วงโควิดต้องประหยัดนะครับ เด็ดสุดๆครับ เมนูนี้ครับ ง่ายและก็อร่อยครับ มาม่าลงไปครับนี่เสร็จแล้ว ลงไปเลยบุบ นี่แหละครับ ยุคประหยัดครับ ยุคประหยัดมาม่าครับ นี่ลงไปเลยนะครับ ปิดฝา สักพักเครื่องปรุงลงครับ รับรองจวด ปัก นี่ครับ นี่ครับมาม่าสุกแล้วครับ เครื่องปรุงลงไปนะครับ ครับ ซีดซัดด้วยพริก ซอยครับพริกซอย เพิ่มสีสันครับ นี่ครับตบตูดด้วย กระเพราบ้านครับ นี่ครับ รับรองครับ สุดยอดนี่ครับ รับรองครับปิดฝาปัง ปิดแก๊สครับ ปังเรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟครับ นี่ครับ ไข่เราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเหมือนไข่ลวกเลยครับ น่าสดสุดๆครับเนี่ย นะครับเสร็จสับเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับ คลิปนี้ครับ บ๊ายบายครับพี่น้องสุขีมันนะครับความสัมพันธ์คือเก่าพี่น้องเอ้ยครับฮักกันไว้แน่นแค้นคือข้าวเหนียวพี่น้องอย่าให้มันเพศแตกว่างคือน้ำถูกข้าวเหนียวครับ กินข้าวแซ่บนอนหลับอย่าลืมปัจจัยซีครับพี่น้องกินขี้ปี้นอนนะครับคลิปนี้บ๊ายบายครับอยู่ดีมีแห้งสู้คู่สู้คนครับบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายสดมาม่าฮ้อนๆกันครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายจุดจวด นี่ครับ ไข่เราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเหมือนไข่ลวกเลยครับ น่าสดสุดๆครับเนี่ย ครับเสร็จสับเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับ คลิปนี้ครับ บ๊ายบายครับพี่น้องสุขีมันนะครับความสัมพันธ์คือเก่าพี่น้องเอ้ยครับฮักกันไว้แน่นแค้นคือข้าวเหนียวพี่น้องอย่าให้มันเพศแตกว่างคือน้ำถูกข้าวเหนียวครับ กินข้าวแซ่บนอนหลับอย่าลืมปัจจัยซีครับพี่น้องกินขี้ปี้นอนนะครับคลิปนี้บ๊ายบายครับอยู่ดีมีแห้งสู้คู่สู้คนครับบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายสดมาม่าฮ้อนๆกันครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายจุดจวด